คือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ทราบว่าว่าเธอคือใครนะครับว่าเธอคือใครแต่เธอก็คุยกันปกติว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยปวดท้องทั้งคืน นะฮะแต่ว่าก็มีมีคำหยาบคายต่อด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นเมน แต่เธอพูดแค่นั้น ที่ผมได้ยินตอนที่เธอจะลงเรือก่อนที่เธอจะมาจับแขนผมเดินก้าว
โมถ้าเขาอยากให้ใครสนิทด้วยเขาจะแนะนำให้รู้จัก เธอรู้จักคนนี้ไหมนะสนิทกันนะเธอรู้จักคนนี้นะแต่โมไม่เคยแนะนำปอแซน โรเบิร์ตหรือพี่จ๊อบให้เรารู้จักเราเลยไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหน หรือแม้กระทั่งเพื่อนเขามีเพื่อนหลายกลุ่มอะพี่โมอะเขาเป็นคน คบเพื่อนเขาให้ใจเขาให้ใจหลายๆคนเยอะเขาเลือกคบเพราะเขาอยากจะคบคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่า ในการ category อะพี่ว่าเขาไม่ได้วัดว่าคนนี้คือเพื่อนสนิทคนนี้คือไม่สนิท
ตกเป็นกระแสดังอยู่พักใหญ่ หลังการเสียชีวิตปริศนาของดาราสาวแตงโมนิดา ที่แม้จะเกิดขึ้นมา สาม ปีแล้วก็ยังถูกขุดคุ้ยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพฤติกรรมแปลกๆของ ห้า คนบนเรือที่ถูกจับจ้องตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ ว่าทุกคนกำลังช่วยกันโกหกปิดบังความจริงทั้งหมดโดยผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างพุทธอภิวรรณองค์พระบารมี หรือคุณพุทธ ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพฤติกรรม และเหตุการณ์ของคนบนเรือตอนนั้นด้วยว่า อันนี้ต้องให้เครดิตรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย เพราะเขาได้ต่อสายตรงไปคุยกับกติก ประเด็นคือมันมีคลิป คงจะเป็นคลิปนี้ตอนแรกทุกคนคิดว่าตรงบริเวณหัวเรือ ซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นคุณกติกกับคุณปอที่ไปยืนอยู่บนหัวเรือ หลังจากที่คุณหนุ่มกรรชัยได้ต่อสายไปคุยกับกติก กติกได้อธิบายผ่านรายการโหนกระแส บอกว่าภาพนั้นปอกำลังยืนอยู่กับแตงโม และคุณกติกยังให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ภาพนี้กติกนั่งอยู่ข้างหลัง ปอกับแตงโมที่ยืนอยู่ตรงหัวเรือเหมือนกำลังทะเลาะอะไรกัน แล้วมีคำหยาบหลุดออกมาด้วย หลายคนในโลกออนไลน์ก็เลยสงสัยกันว่าทำไมเมื่อปอกับแตงโมไม่ได้สนิทกัน ทำไมแตงโมพูดหยาบ มีสัตว์เลื้อยคลานออกมาทั้งๆที่ไม่ได้สนิทกัน แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องที่กติกพูดออกมาเอง ต่อมาทีมงานคุณพุทธอภิวรรณก็ได้ต่อสายไปหาคุณฮิปโป เพื่อนของแตงโม ถามฮิปโปว่าจริงๆแล้วคู่นี้เขาสนิทกันหรอ ถึงได้สื่อสารกันด้วยคำสัตย์ต่างๆ ซึ่งฮิปโปเป็นเพื่อนสนิทฝั่งแตงโมคนเดียวที่ไม่ได้สนิทกับฝั่งปอ ก็ออกมาให้ข้อมูลว่าตนเองเป็นเพื่อนคนละกลุ่มกับปอ ซึ่งก่อนหน้านี้ปอเมื่อก่อนเขาก็เคยเข้าวงการ เขาเคยมีงานแสดงเหมือนกัน น่าจะเข้ามาในวงการไล่เลี่ยกับแตงโม ซึ่งเคยมีภาพปอกับแตงโมปรากฏในงานวันเกิดของกติก ซึ่งในงานมีทั้งแตงโม มีปอ มีกติก เพราะฉะนั้นเมื่อลองย้อนเหตุการณ์กลับไป พวกนี้เคยเจอกันมาก่อนแล้วในอดีต เท่าที่รู้คือปอกับแตงโมเข้าวงการมาพร้อมๆกัน แต่ถามว่าสนิทกันถึงขั้นขึ้นมึงกูไหมอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าแตงโมไม่เคยแนะนำปอให้รู้จักมาก่อน สำหรับแตงโมถ้าใครที่สนิทกับเขาแล้วเขาให้ใจ ก็ถือเป็นเพื่อนเขาได้หมด ถามว่าสนิทถึงขั้นกูมึงด่ากันขนาดนี้ไหมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วแตงโมเป็นคนมีเพื่อนหลายกลุ่ม คบเพื่อนแล้วให้ใจหลายๆคนเยอะ เขาเลือกคบเฉพาะคนที่เขาอยากจะคบ และเขาไม่ได้วัดว่าคนนี้เพื่อนสนิท คนนี้ไม่ใช่เพื่อนสนิท คบได้หมดตั้งแต่ช่างไฟยันขอทาน ถ้าเขารู้สึกสบายใจที่จะคบคนนี้ คนไหนคือเพื่อนก็คือเพื่อนเลย แต่สำหรับปอกับแตงโม สนิทกันขนาดไหน ถึงขั้นเรียกกูมึงไหม อันนี้ไม่ทราบจริงๆ อย่างไรก็ตาม ตอนแรกทุกคนคิดว่าปอกับแตงโมรู้จักกันผิวเผิน แต่พอคุณกติกไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส แล้วบอกว่าแตงโมด่าปอด้วยคำหยาบคาย คนก็เลยมีคำถามตามมามากมายว่าแตงโมโกรธอะไรปอหรือเปล่า แล้วทำไมแตงโมไปยืนอยู่บนหัวเรือคู่กับปอ
ปอเหมือนเคยเป็นนักแสดงเท่าที่เคยถามนะคะเหมือนปอเคยเป็นนักแสดงใช่ค่ะพี่ปอเคยเป็นนักแสดงแล้วก็น่าจะเข้ามาเจนๆเดียวกับพี่โมอันนี้เท่าที่ทราบนะคะที่เหมือนเขาสืบๆกันมาจากแก๊งนักข่าวจากอะไรเงี้ย ก็ สนิทไหมพี่ไม่แน่ใจว่าสนิทในระดับไหนแต่ถามว่ารู้จักไหมพี่ว่าน่าจะรู้จักกันโมถ้าเขาอยากให้ใครสนิทด้วยเขาจะแนะนำให้รู้จัก เธอรู้จักคนนี้ไหมนะสนิทกันนะเธอรู้จักคนนี้นะแต่โมไม่เคยแนะนำปอแซน โรเบิร์ตหรือพี่จ๊อบให้เรารู้จักเราเลยไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนหรือแม้กระทั่งเพื่อนเขามีเพื่อนหลายกลุ่มอะพี่โมอะเขาเป็นคน คบเพื่อนเขาให้ใจเขาให้ใจหลายๆคนเยอะเขาเลือกคบเพราะเขาอยากจะคบคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่า ในการ category อะพี่ว่าเขาไม่ได้วัดว่าคนนี้คือเพื่อนสนิทคนนี้คือไม่สนิท คนไหนคือเพื่อนก็คือเพื่อนเลย คบได้หมดตั้งแต่ช่างไฟยัน ขอทานเขาคบได้หมด ถ้าเขารู้สึกเขาสบายใจที่จะคบคนนี้ แค่นั้นแต่คราวนี้พี่ถามว่า ในความที่แบบโหสนิทขนาดไหนเลือกมึงกลุ่มใหม่อันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆ ปอเหมือนเคยเป็นนักแสดงเท่าที่เคยถามนะคะเหมือนปอเคยเป็นนักแสดงใช่ค่ะพี่ปอเคยเป็นนักแสดงแล้วก็น่าจะเข้ามาเจนๆเดียวกับพี่โมอันนี้เท่าที่ทราบนะคะที่เหมือนเขาสืบๆกันมาจากแก๊งนักข่าวจากอะไรเงี้ย ก็ สนิทไหมพี่ไม่แน่ใจว่าสนิทในระดับไหนแต่ถามว่ารู้จักไหมพี่ว่าน่าจะรู้จักกันโมถ้าเขาอยากให้ใครสนิทด้วยเขาจะแนะนำให้รู้จัก เธอรู้จักคนนี้ไหมนะสนิทกันนะเธอรู้จักคนนี้นะแต่โมไม่เคยแนะนำปอแซน โรเบิร์ตหรือพี่จ๊อบให้เรารู้จักเราเลยไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนหรือแม้กระทั่งเพื่อนเขามีเพื่อนหลายกลุ่มอะพี่โมอะเขาเป็นคน คบเพื่อนเขาให้ใจเขาให้ใจหลายๆคนเยอะเขาเลือกคบเพราะเขาอยากจะคบคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่า ในการ category อะพี่ว่าเขาไม่ได้วัดว่าคนนี้คือเพื่อนสนิทคนนี้คือไม่สนิท คนไหนคือเพื่อนก็คือเพื่อนเลย คบได้หมดตั้งแต่ช่างไฟยัน ขอทานเขาคบได้หมด ถ้าเขารู้สึกเขาสบายใจที่จะคบคนนี้ แค่นั้นแต่คราวนี้พี่ถามว่า ในความที่แบบโหสนิทขนาดไหนเลือกมึงกลุ่มใหม่อันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆ
ประเด็นที่สังคมสงสัยว่าทำไมแตงโมถึงโกรธปอ มันมีอะไรในเรือกันแน่ และต่อมาก็ได้มีการไปถามคุณธนกฤตวงศ์สุวรรณ เจ้าของอู่เรือ เอ็น บี ซี Boat Club ซึ่งก็ได้รับคำตอบมาว่า ตามที่เห็นเขาเดินกันไปคนละรอบ ถ้าเห็นในภาพวงจรปิดคือตอนมาไม่ได้มาพร้อมกัน ปอมาก่อนแล้วเข้าไปจัดการเตรียมเรืออยู่ด้านใน แต่จังหวะนั้นปอก็เฮฮา แต่พอแตงโมกับกติกมาถึงทั้งหมดก็พูดคุยกันปกติ แล้วก็ได้ยินคำหยาบคายพูดกันตามประสาเพื่อน พูดแบบเป็นกันเอง เพราะฉะนั้นคุณธนกฤตก็ไม่ได้จับสังเกตว่าคุยอะไรกัน แต่คุยกันเหมือนเพื่อนปกติ แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกัน เพราะตอนนั้นตัวเองอยู่ตั้งแต่คุณปอออกเรือไปเติมน้ำมัน แล้วก็กลับมารับแซน ตนเองก็เป็นคนส่งแซนขึ้นเรือสองรอบ ที่เรือออกจากท่าที่ เอ็น บี ซี ไป ไม่ได้มีเหตุการณ์ทะเลาะกัน แต่ทุกคนเหมือนสนิทกัน เพราะมีการพูดคำหยาบ ในวันที่เกิดเหตุคุณปอได้ขับรถตู้สีดำเข้ามาจอดในโกดัง พอลงจากรถเสร็จก็มีการตะโกนเรียกคนในอู่ว่าให้มาช่วยถือของหน่อย เพราะว่ามีของมา ซึ่งจะเป็นปกติทุกครั้งที่เป็นแบบนี้ คือคนกลุ่มนี้คุยกันเขาพูดเหมือนเพื่อน คุยกันจะมีคำหยาบคายปกติตามนิสัยของเพื่อนกัน ซึ่งตอนนั้นผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร แต่ได้ยินเสียงพูดว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยปวดท้องทั้งคืน แล้วก็มีคำหยาบคายต่อด้วย ผมได้ยินเขาพูดแค่นั้น ผมถึงไม่เชื่อว่ามีการทะเลาะกัน เพราะมันไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต แล้วหลังจากนั้นแซนจะตามมาทีหลัง ซึ่งผมเป็นคนเดินไปรับแซน แล้วถามว่าแซนมาหาใคร เนื่องจากตอนนั้นมีเรืออีกลำที่ลงคนละกลุ่มกัน
ขับรถเข้ามาจอดในโกดังรถตู้สีดำพอลงจากรถมาเสร็จเขาก็จะตะโกนเรียกลูกชายก็คือน้องเบียร์นะครับว่าให้มาช่วยถือของหน่อยมีมีของมาซึ่งเป็นปกติทุกครั้งก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้คือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือเขาพูดเหมือนเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะฮะก็จะมีคำหยาบคายมีอะไรเงี้ยปกติตามตามวิสัยของเพื่อนคุยกัน นะฮะก็ปกติอ่าคือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ทราบว่าว่าเธอคือใครนะครับว่าเธอคือใครแต่เธอก็คุยกันปกติว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยปวดท้องทั้งคืน นะฮะแต่ว่าก็มีมีคำหยาบคายต่อด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นเมน แต่เธอพูดแค่นั้น ที่ผมได้ยินตอนที่เธอจะลงเรือก่อนที่เธอจะมาจับแขนผมเดินก้าวผมถึงไม่เชื่อเรื่องว่าเรื่องว่าจะมีการทะเลาะไงครับเพราะว่า มันมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต ใช่แล้วหลังจากนั้นก็จะแซนจะตามมาที่หลังซึ่งเขาเดินมาแล้วก็ผมเดินไปรับเขาว่า มามาหาใครคือตอนนั้นมันมีเรือลงอีกลำหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นคนละกลุ่มกันขับรถเข้ามาจอดในโกดังรถตู้สีดำพอลงจากรถมาเสร็จเขาก็จะตะโกนเรียกลูกชายก็คือน้องเบียร์นะครับว่าให้มาช่วยถือของหน่อยมีมีของมาซึ่งเป็นปกติทุกครั้งก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้คือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือเขาพูดเหมือนเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะฮะก็จะมีคำหยาบคายมีอะไรเงี้ยปกติตามตามวิสัยของเพื่อนคุยกัน นะฮะก็ปกติอ่าคือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ทราบว่าว่าเธอคือใครนะครับว่าเธอคือใครแต่เธอก็คุยกันปกติว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยปวดท้องทั้งคืน นะฮะแต่ว่าก็มีมีคำหยาบคายต่อด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นเมนแต่เธอพูดแค่นั้น ที่ผมได้ยินตอนที่เธอจะลงเรือก่อนที่เธอจะมาจับแขนผมเดินก้าวผมถึงไม่เชื่อเรื่องว่าเรื่องว่าจะมีการทะเลาะไงครับเพราะว่า มันมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต ใช่แล้วหลังจากนั้นก็จะแซนจะตามมาที่หลังซึ่งเขาเดินมาแล้วก็ผมเดินไปรับเขาว่า มามาหาใครคือตอนนั้นมันมีเรือลงอีกลำหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นคนละกลุ่มกัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ